กรณียมัตถกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสักโก อุชูจะสุหุชูจะสุวโจจัสสะมุทุอนะติมานีสันตุสโกจะสุภโลจะอัปปกิจโจจะสัตละหุกวุตติสันตินทลิโย จะนิปโก จะอัปปคัพโพกุเลสุอะนะนุคิโท นะจะคุตทังสมาจเลกินจิเยนะวินยูปะเลอุปวะเถยยุงสุขิโนวาเขมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัตตาเยเกจิปานภูตัตถิตสาวาถาวลาวาอนวะเสสาทีคาวาเยมหันตาวามัชฌิยาลัสสกา อนุกทูลาทิฏฐาวาเยจะอทิฏฐาเยจะทูเลวสันติอวิทูเล ภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัตตานะปโลปลังนิกุพเพทะนาติมัตเยทะกัตถจินังกินจิพยาโลสนาปฏิฆสัญญานานยมัตยัสสะทุกขมิเฉยยะมาตายะถานิยังปุตตังอายุสา เอกปุตตมะนุลักเข เอวัมปิสัพพพุเตสุมานะสัมภวะเยอปริมาณังเมตตัญจะสัพพโลกัสสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทธังอะโท จะติริยัญจะอสัมภาทังอเวลังอสปัตตังติจันจลังนิสินโนวาสยาโนวายาวะตัสสะวิคตมิโทเอตังสติงอธิเถยยะพรัมมเมตังวิหาลังอิทมาหุทิฏฐินจะอนุปคัมมะสีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยยะเคทังนหิชาตุคัพพเสยยังปุนเลตีติ